สวัสดีครับพบกับรายการ pol la mueng cool cool รายการเท่ๆสำหรับคนความคิดเฟี้ยวๆกับผมออูคนเดิมนะครับวันนี้เราก็จะไปสัมภาษณ์แขกรับเชิญสุดน่ารักสดใสสุดๆเลยนะครับแต่วันนี้เขาจะมาพูดถึงเรื่องราวที่แม่ของเขาเป็นไอดอลและก็เป็นไอดอลอย่างไรเชิญรับชมรับฟังได้เลยครับผมสวัสดีครับน้องข้าวหอมช่วยแนะนำตัวน่ารักน่ารักให้พวกเรารู้จักหน่อยครับว่าเป็นใครมาจากไหน
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงมัลลิกา จติกร ชื่อเล่นชื่อน้องข้าวหอม อยู่โรงเรียนวัดท่าแรดค่ะ
น้องข้าวหอมรู้สึกอย่างไรครับที่ได้ออกรายการนี้
ก็รู้สึกตื่นเต้นค่ะ แล้วก็ดีใจด้วยค่ะ
ทำไมน้องข้าวหอมถึงประทับใจคุณแม่สุดๆแล้วก็มองคุณแม่เป็นไอดอลสุดๆครับผม
ก็ประทับใจในตัวคุณแม่ที่คุณแม่เป็นคนเก่งค่ะ ขยัน ไม่เคยแบบให้หนูเห็นว่าเขาเครียดอะไรเลย ถึงแม้เขาจะเครียดแต่ว่าเขาก็ไม่เคยพูดเลย
แล้วน้องข้าวหอมรู้ได้อย่างไรครับว่าคุณแม่เป็นคนเก่งเป็นคนขยันครับผม
หนูก็จะติดตามแม่อยู่ก็จะเห็นว่าแม่ทำงานบ้าง แล้วก็แม่ก็หนูเป็นคนที่ชอบแม่หนูเป็นคนที่ชอบไลฟ์สดหนูก็จะชอบเข้าไปดูด้วยค่ะ ก็จะรู้ว่าแม่ขยันมาก
สิ่งที่คุณแม่สอนน้องข้าวหอมจนน้องข้าวหอมสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน ส่วนมากคุณแม่จะสอนเรื่องไหนครับผม
สอนก็จะเป็นเรื่องพวกการเรียนค่ะ แม่ก็จะสอนให้หนูขยันให้หนูอ่านหนังสือ ให้หนูตั้งใจเรียนค่ะเหมือนแม่ค่ะจุดแข็งของคุณแม่นะคะก็คือเก่งค่ะ แล้วก็ขยันด้วย เก่งในเรื่องการงานค่ะ แล้วก็ขยันในเรื่องการงานด้วย
เรื่องที่น้องข้าวหอมเสียใจมากที่สุดที่ทำกับคุณแม่คือเรื่องไหนครับผม เพราะอะไรด้วยครับผม
อ่าเสียใจในเรื่องที่หนูดื้อไม่ค่อยเชื่อฟัง เขาก็จะบอกให้หนูไปทำเขาก็จะบอกให้หนูไปทำงานบ้าน แต่ว่าหนูก็ไม่ทำเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบทำงานบ้านพูดจริงเลย เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบทำงานบ้านพูดจริงเลย มันก็แล้วแต่บางคน มันก็บางคนก็ขยันได้บ้าง บางคนก็ไม่ขยันได้บ้าง มันแล้วแต่บุคคล ก็คุณแม่ก็เป็นคุณแม่ที่ใจดีค่ะ ไม่ค่อยทำโทษอะไรมาก อย่างน้อยก็แค่สั่งสอนค่ะ
ข้าวหอมมีอะไรอยากจะบอกคุณแม่เก๋ไก๋คนสวยคะ และก็เรื่องที่หนูอยากระบายออกมาค่ะ เอาให้เต็มที่เลยค่ะ
อ่าก็อยากให้แม่พักผ่อนไม่อยากให้แม่เหนื่อยเพราะว่ารู้สึกว่าแม่ทำงานไม่ได้พักเลยสงสารแม่ค่ะ ก็อยากจะบอกว่าภูมิใจมากที่ได้เกิดมาเป็นลูกแม่ แล้วก็อยากจะขอโทษทุกอย่างที่ผ่านมาที่หนูดื้อที่ร้านไม่ค่อยเชื่อฟังแม่ค่ะ ก็อยากจะขอโทษค่ะจุ๊บจุ๊บ จุ๊บ
คนมองคุณแม่เก๋ไก๋เป็นแบบใดคะ
เป็นไอดอลให้กับทุกๆคนที่ได้เข้ามาเห็นบทบาทของคุณแม่ทุกคนที่ได้ติดตามคุณแม่อยู่ค่ะ
ถ้าคลิปวิดีโอนี้เสร็จแล้วคุณแม่เก๋ไก๋ได้เห็นได้ดูแล้ว หนูอยากจะบอกอะไรกับคุณแม่เก๋ไก๋มากที่สุดคะ
อ่าอยากจะบอกว่าหนูทำได้แล้วนะ หนูทำสำเร็จแล้ว ก็อยากจะขอบคุณแม่ด้วยที่คอยเป็นกำลังใจ แล้วก็อยากจะขอบคุณเจ้ด้วย
หา
ที่คอยอยู่ด้วยกัน ก็คอย support กันค่ะ
อี
ถ้าพวกเราอยากจะติดตามความน่ารักความสดใสของน้องข้าวหอม สามารถติดตามได้ทางช่องทางใดคะ
ก็ Facebook นะคะ ก็จะเป็นมาริกาเจ็ดเกตกรแล้วก็ Instagram เอ็ม หนึ่ง เค เอช เอ โอ เอช โอ เอ็ม แล้วก็ TikTok H O M ชอบชาไทยค่ะ
น้องข้าวหอมมีอะไรจะฝากถึงเพื่อนๆของน้องข้าวหอมบ้างไหมคะ พูดได้เลยจ้า
ก็อยากจะบอกว่ามาหาคนที่เขาส่งเงินเพื่อเราทำงานเพื่อเราเหนื่อยเพื่อเราหน่อยนะ ว่าก็ช่วยนึกถึงเขาหน่อยเขาเหนื่อยขนาดเพื่อเราคิดด้วย
วันนี้ก็ขอขอบคุณน้องข้าวหอมมากเลยนะคะ น่ารักสุดๆเลย ขอบคุณครับผม เป็นอย่างไรบ้างครับ ความน่ารักสดใสของน้องข้าวหอมที่สำคัญจิตใจน้องเขาบริสุทธิ์มากๆ เขารักคุณแม่เขาจริงๆ เขามองคุณแม่เขาเป็นไอดอลจริงๆ วันนี้ผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ รักสุดใจอย่าลืมกด ซับสไครบ์ นะครับ ขอบคุณครับผม